ดูซ้ายดูซ้าย ดูซ้ายสิมีไหม
มีมัน
เอา
กูน่ะมันไม่เห็นขึ้นให้จบเลย
เอามันคูลดาวน์นะสิทำไมคุณไม่ดูอ่ะแล้วบอกมี อุ้ยข้างหลังใครอ่ะ
เขาจะแทงเราหรือเปล่า
เฮ้ยข้างหลังใคร
เขาคือใครเขาจะแทงเราหรือเปล่าเขาไปจอดทำไมเขาจะแทงเราหรือเปล่า
คุณ เฮ้ยคุณ ทำไมเขา
เขาจะแทงเราหรือเปล่า
นิ่ง
จะแทง
<laughs>
เขาจะแทงเราเขาจะแทงเขาจะแทง
ไอ้นี่ก็จะแทงอย่างเดียว คุณมีอาวุธไหมน่ะคุณมีเฮ้ยเดี๋ยวคุณรอก่อน
เข้าไปแล้วนะเอง เข้าไปแล้วนะก็กลัวก็กลัว
คุณ เฮ้ยคุณเดี๋ยว
ก็กลัว
เดี๋ยว
ก็กลัว ก็กลัว
เดี๋ยว
ก็กลัว
เดี๋ยว
กลัว
เออกลางคืนมันน่ากลัวจังเลย ข้างหน้าไม่มีเหรอ
เอง
ข้างหน้าไม่มีเหรอ
รอเองนี่ไงเดี๋ยวค่อยไปจบพร้อมกันเองไงตำรวจที่นี่ขับเท่าไหร่เองรู้เปล่า
24 28หรือเปล่า
โอ้โดนนะหนีแบบนี้นะรถแค่
อย่าไปกลัวสิ
ร้อยกว่าๆเอง
คุณลงไม่จกเลยไป
นี่มันมีสองกองเองลงมาดิ
โอ้ยจะให้ผม2 อันเลยเหรอ เอาไปดิ
มันอ๋อมันไม่ได้มีอะไรกดใช่ไหม
เอาไปดิกลัวแล้วเรา รอดแล้ว เสร็จนี้เก็บนะเสร็จนี้เก็บนะ
รอดอยู่แล้วข้าพาเองรอดอยู่แล้วเองเชื่อข้าดิ
เสร็จนี้เก็บนะ
เก็บทำไม
เก็บก่อน
ไม่เก็บมันรอดเองเชื่อข้า
เก็บก่อนได้ไหม
ไม่เก็บ
จริงเหรอ
เองเชื่อข้าดิข้าแบบ โอ้โหเอง
โอ้ย
เองหมิ่นจัดเลยอะ
โอ้ย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
นามเจ้าข้ายังไม่รู้จักเลย
เองก็น่ากลัวกว่าข้าอีกคนที่ใส่หน้ากากเดินมาถามโอ้โหโคตรจะน่ากลัว
ข้า จริงเหรอ เอ้า เดี๋ยวถ้าโชว์หน้ามันจะหลอกกันไปดิ เลยต้องปิด
ข้าไปแล้ว ข้าไปก่อนนะ
<laughs> เดี๋ย
<laughs> เองก็หาทางกลับเอาเองแล้วกันข้าไปแล้ว
ว เดี๋ยว ปกปิดความหล่อไงเดี๋ยวสาวมาติดเยอะ
เจอกันวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ข้าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เลยเจอกัน
อุ้ยนี่ไงล่ะหนึ่งจอก
เฮ้ยเอาดี
อุ้ยนี่อ่ะสองจอกนี่ไงล่ะ
เอาออกยังไงอะ
โอ้โหหมิ่นจัด
เอง
ว่ากูหมิ่นแต่ถูกแล้วเอา
เอง เองต้องเชื่อข้าเว้ยข้าแบบสุดร้อยนะเว้ยเองข้าขับที่อื่นอะยกเว้นที่นี่อะ
เอาเข้าไป เก็บก่อน เก็บก่อน
ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ
เก็บก่อน
ไม่เก็บไม่เก็บมันถุงละเท่าไหร่ที่เนี่ย
ถุงละ2,000
โอเคข้าเลี้ยงเองได้ไม่เป็นไรหรอก
โหปิดล็อกเลยไม่ยอมเปิดกระเป๋าอีกอ่ะ
เองจะทำอะไร เองจะทำอะไรหรอ หืม หืม
เฮ้ยทำไมเสียงมันต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะหึงหึง
มันทำไมหรอ
หรอ
เองจะกีบอะไรไหมค่ะ
จะคลิปตังไงเห็นบอกไม่มีเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
Hey, what happened?
ลงทำไมวะเองมันไม่มีปูนถ้ามีมาฆ่าก็ลงไปแล้วดิ ขอพูดมาเดี๋ยวนี่มันต้องขอพูดปะ
ฮัลโหล
เอง
ไอเราก็นึกว่าจะจกนึกว่ามันมีโห
มันไม่มี
แล้วบอกไหมล่ะบอกก่อนว่าไม่มีอ่ะ
มันไม่มี ข้าพูดอยู่ว่ามันไม่มีไม่มี
ไม่ได้พูดอะไรเลย อยู่ๆก็
ข้า
นึกว่าจะจอดอ่ะเมื่อกี้
พูด พูดอยู่พูด
อะไรซ้ำศพนะซ้ำศพนะ
ตายเองจำไม่ได้หรอกตายไม่รู้เรื่องหรอก
มีเอดีไหมเนี่ย โอ
ไม่มีไม่ชุบด้วย
้ซ่อมรถด้วยโอ้ย